ไป มึงจะขึ้นทางไหน ไปแล้วเลี้ยวโค้ง
พ่อจ๋าพวกแม่
ฝนตกไม่ได้ฝนตก ลงลงลง ลงเลยลงเลยลงเลยเดี๋ยวไม่ทัน เอาเครื่องบินลง
พ่อฝนลงแม่ พ่อ ลมพ่อลมแม่กลับบ้าน
แป๊บนึงแป๊บนึงลูก
แม่พ่อฝนลงแม่ แม่บอส ฝนลงแม่ แม่บอส แม่บอส
เฮ้ย หายไปลืมปิดลืมปิด
เอา